รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการ See You on the Road นี่คือรายการ Edutainment for Everyone และนี่ก็คืออีกหนึ่งโอกาสดี ๆ นะครับ ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้น มอบโอกาสให้กับน้อง ๆ ทั่วประเทศ ในการคว้าชัยได้รับตำแหน่ง National Champion แชมป์ระดับประเทศ เพื่อที่จะคว้ารางวัลถ้วยพระราชทาน An Honorable Trophy from Her Royal Highness Princess มหาจักรีสิรินธรและนี่คือการแข่งขันคู่สุดท้ายของรอบ หก ทีมประจำภาคกลาง ได้เวลาแนะนำน้อง ๆ ที่จะเข้าแข่งขันในวันนี้แล้วนะครับ ขอต้อนรับน้อง ๆ จากโรงเรียนสตรีอ่างทอง และอัสสัมชัญสมุทรปราการ มาดูนะครับว่าน้องสองทีมนี้ทีมไหนที่จะเข้าสู่รอบ สาม ทีมสุดท้ายของภาคกลาง เบื้องต้นมาดูกฎกติกาการแข่งขันกันหน่อยไหม Here are the rules. การแข่งขัน C U on the road เพื่อชิงถ้วยพระราชทาน เราจะแข่งขันกันทั้งสิ้น ห้า ภาคทั่วประเทศไทย ในรอบแรกเป็นการแข่งขันเพื่อคัดเลือกหาตัวแทนภาค เพื่อเข้าสู่การแข่งขันในรอบต่อ ๆ ไป จนได้ทีมที่ชนะเลิศ โดยในรอบแรกนี้ เราจะมีหมวดคำถามให้ สาม หมวด สี่ ลำดับคะแนน ผู้เข้าแข่งขันจะต้องสลับกันเลือกหมวดคำถามและคะแนน เพื่อเก็บสะสมคะแนนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ผู้ชนะ เพื่อเข้าสู่รอบต่อไป ทีมไหนก็แล้วแต่ที่นอกจากชนะแล้ว และได้คะแนนเกิน พันเก้าร้อย คะแนนแล้วก็ แปลว่าเราได้บายไปเจออีกทีรอบชิง ถ้าไม่ถึง พันเก้าร้อย แต่ชนะนะครับ ต้องไปเจอกับน้องๆ โรงเรียนชนกัญญานุกูล แล้วก็จะดูว่าใครได้เข้ารอบชิง You guys ready? See you on the road. อัสสัมสมุทรปราการได้ไป โอเค Current issues, riddles, research and innovation. Which category for how many points?
Riddles for four hundred, please.
แหม I can be cracked, I can be made, I can be told, I can be played. ข้อ A, a cake. ข้อ B, a piano. ข้อ C, a nightmare. ข้อ D, a joke.
D. A joke.
A joke. รับไปเลย สี่ร้อย คะแนน กลับมาที่สตรีอ่างทองบ้างดีกว่า
Um, current issues for four hundred points.
Current issues for four hundred points.
The Syrian peace talks held in Astana in January twenty seventeen were set up by three countries. A.
Iran, Russia, Turkey. B. Russia, the U S A, Turkey. C. Kazakhstan, Turkey, Iran. Or is it D? France, Germany, Turkey?
We go for B.
B.
B. Russia, U S and Turkey.
Russia, U S A, and Turkey.
สี่ร้อย คะแนน ได้หรือไม่ได้ คิดว่าได้ไหม
ได้เถอะได้
ได้ไหมครับยังไม่ได้นะครับ I'm sorry นะฮะยังไม่ได้ประเทศที่จัดให้มีการคุยครั้งนี้เนี่ยจะต้องเป็นข้อ A Iran, Russia and Turkey น้องๆอัสสัมชัญสมุทรปราการจ้ะ
Research and innovation for four hundred, please.
The G in two G, three G and four G mobile networks stands for ข้อ A Gigabyte B Generation C Group D Global
B.
B นะครับ Generation รับไป สี่ร้อย คะแนน สตรีอ่างทองครับ
Riddles for three hundred.
We're going to go for Riddles for three.
You put me in the ground when I am alive. You dig me up only when I die. A. Coffin. B. Sand. C. Plant. D. Money.
C.
C. Plant.
C. Plant. รับไป สามร้อย คะแนน มาที่น้องๆอัสสัมชัญสมุทรปราการ
Research and Innovation for three hundred, please.
In two thousand eleven, this hospital unveiled the first surgical robot in Thailand. Is it A, Siriraj Hospital? Is it B, King Chulalongkorn Hospital? Is it C, Ramathibodi Hospital? Or is it D, Bumrungrad Hospital?
I pick D, Bumrungrad Hospital.
ผิดนะครับที่ถูกต้องจะต้องเป็น เอางี้ โรงพยาบาลแห่งนี้นะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้เปิดตัวหุ่นยนต์ผ่าตัดเครื่องแรกของประเทศไทย ซึ่งสามารถทำอะไรได้บ้าง สามารถผ่าตัดศัลยกรรมระบบปัสสาวะ ระบบลำไส้ใหญ่และทวารหนัก รวมถึงผ่าตัดด้านสูตินรีเวชอีกด้วย And we're talking about King Chulalongkorn Memorial Hospital โรงพยาบาลจุฬาครับ อ่ะ มาที่น้องๆ โรงเรียนสตรีอ่างทอง
Current issue for three hundred.
Current issue for three point.
The largest city in Switzerland is home of the Fédération Internationale de Football Association, FIFA. Is it A, Zurich, B, Geneva, C, Lucerne, or D, Lausanne?
Geneva.
Geneva.
Geneva นะครับ เมืองที่เป็นที่ทำการของฟีฟ่าและเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ คือซูริกครับ ผิดนะครับน้องๆ โอ้ย
โอ้โห ถึงกับออกอาการเสียดายสุดๆไปเลย ข้อหน้าเอาใหม่นะน้องปูเป้ ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อสักครู่เดียวครับ